น้องคะคิดเงินหน่อยค่ะ
คุณผู้หญิงจะชำระเงินใช่ไหมครับ ทั้งหมด 300 บาทครับ
ข้าวหอมจ่ายก่อนนะ พี่ไม่เอากระเป๋าตังค์ลงมา อยู่บนรถ
เอ้า หนูก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน แอปธนาคารหนูก็ใช้ไม่ได้ ตาย
พี่ก็ไม่ได้เอามา สนุก จ่ายก่อน
โอ้ยไม่ได้เอามา อยู่บนรถ
ไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรครับ ร้านของเราสามารถชำระผ่าน N Coin ได้แล้ว นี่เลย
โอเคชำระผ่าน N Coin ก็ได้ ชำระผ่าน N Coin เรียบร้อยค่ะ
N Coin เข้าเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ
มาก็ไม่เอากระเป๋าตังค์มากัน คราวหลังก็เอาตังค์มาด้วยนะ
เขาใช้ N Coin กันหมดแล้ว